สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการไอโง่เปิดสมองนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี สอง แล้วสำหรับ อี พี ก่อนหน้านี้ครับก็คือเราพาไปรู้จักกับอาชีพหนึ่งเป็นอาชีพรับจ้างเล่นเกมนะครับ ส่วน อี พี นี้ครับก็จะเป็น อี พี ที่มีเนื้อหาใกล้เคียงกันนะครับ topic ที่เราคุยกันก็คือเอ่อรับจ้างเล่นเกมเป็นเพื่อนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับมัมหมี่นะครับ เป็นคนที่รับจ้างเล่นเกมเป็นเพื่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มทำความรู้จักกันก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นชื่อในชื่อในวงการหรือนามแฝงใช่ไหมครับมัมหมี่
ใช่ค่ะใช่ใช่มันมาจากชื่อดิสค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค ก็คือทุกคนก็จะเรียกกันแนวๆอย่างนี้เป็นปกติอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มเจาะลึกอาชีพไปนะครับคำถามแรกนะครับ อาชีพรับจ้างเล่นเกมเป็นเพื่อนเนี่ยมันคืออาชีพอะไรครับ
อ่ามันก็ตามชื่อเลยค่ะก็คือรับเล่นเกมเป็นเพื่อนกับบางคนที่แบบว่าเขาเหงาเขาแบบเอออยากหาเพื่อนเล่นอย่างเงี้ยเขาก็จะมาจ้างเราอะไป co-op ไปเล่นกับเขาหรือบางคนแบบมีเรื่องไม่สบายใจอยากหาที่ระบายเขาก็เออจ้างเราไปเล่นไปคุยได้มาระบายให้เราฟังได้
อื มอืมอืม คือง่ายๆคือแก้เหงาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่แล้วก็แบบบางเรื่องก็คือบางเรื่องที่ไม่สามารถเล่าให้เพื่อนตัวเองฟังได้ก็จะมาเล่าให้เราฟังได้แทนแบบเพราะที่รู้จักกันอยู่แล้วอ่ะคือจะคุยเรื่องอะไรก็คุยได้เพราะยังไงก็คือเรื่องเนี้ยไม่มีทางไปหาคนรู้จักเขาได้แน่
อ๋อโอเค อืม
อ๋ออันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันคือเหมือนเป็นที่ระบายด้วยเป็นที่ระบายแบบ
ๆใช่ค่ะ
ปรับทุกข์ด้วยอะไรประมาณนี้ด้วยแล้ววิธีการทำงานเนี่ยคือเราไปรับไปรับงานมาจากตรงไหนนะครับ
อ่าส่วนมากร้านจะเปิดในทวิตเตอร์ค่ะก็จะ mention ไปแบบบางคนเขาก็หาร้านหาเพื่อนเล่นอะไรแบบนี้เราก็จะแบบไป mention ว่าอ่าเราอะ co-op ได้นะเรามี Discord ให้คุยนะ
รูปแบบการทำงานเนี่ยคือเรารับรับจ้างเล่นเกมเป็นเพื่อนเนี่ยก็คือเราก็เหมือนเป็นสาย entertain เขาใช่ไหมครับก็คือเหมือนเราเราเล่นเกมกับเขาแล้วเราก็ entertain เขาให้กับเกิดความสนุกอะไรสนานอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะใช่แต่ว่ามันจะมีบางเพจที่แบบว่าลูกค้าแค่จ้างให้เราเหมือนเข้าไปอยู่โลกกับเขาเฉยๆแต่ไม่ได้พิมพ์อะไรกันก็คือเล่นแบบเงียบๆก็มี
อ๋อก็คือแบบแนวอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะคือตามความเข้าใจก็คือเขาอาจจะแบบคุยไม่เก่งแต่คืออยากมีเพื่อนอยู่ข้างๆอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ
ให้สบายใจอ๋อประมาณนั้นเออมารู้จักกับอาชีพนี้ได้ยังไงครับ
อ่ามารู้จักเพราะว่าน้องแนะนำมาค่ะสมัยก่อนเราเป็นพวกที่แบบว่าชอบไปช่วยคนอื่นไปเรื่อยอะไรแบบเนี้ยแล้วบางทีก็คือ
อืม
พอช่วยแล้วคนนู้นก็ฝากคนนี้ก็ฝากน้องเห็นก็แบบเออทำไมพี่ไม่ไปลองทำงานรับเล่นดูแล้วก็แบบเฮ้ยงานแบบนี้ด้วยเหรอก็เลยลองเข้าทวิตเข้าแท็กหาอะไรอย่างนี้ดู
อ๋อ
ก็เหมือนว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองทำอยู่แล้วแล้วทีนี้ก็แบบเราก็เหมือนว่าเออเพิ่งรู้แล้วก็ไปหาก็คือกลายเป็นสิ่งที่ชอบทำไปด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบตัวเองทำอยู่แล้วก็อย่างนั้นก็ดีเลย
ใช่ค่ะ
คำถามต่อไปคือผมอยากรู้ว่า รายได้เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่เหรอ
ปกติรายได้จะตัดยอดเป็นสัปดาห์ใช่ไหมคะสัปดาห์หนึ่งก็จะตกอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงพันห้าค่ะ
แปดร้อยถึงพันห้าสำหรับผมก็เยอะเหมือนกันนะก็รับเป็นเหมือนอาชีพเสริมอะไรประมาณนี้เออกลุ่มเป้าหมายเนี่ยกลุ่มเป้าหมายแรกของเราที่เราคิดว่าจะเป็นใครที่จะมาใช้บริการเรา
อย่างที่ไปตอนแรกเลยก็สำหรับคนที่เขาเหงาเขาอยากมีเพื่อนเล่นหรือบางคนที่แบบว่าเขาขี้เกียจตีมอนก็ให้เราไปตีให้อะไรแบบนี้
คำถามต่อไปนะอันนี้เป็นทุกอาชีพอยู่แล้วคือเคยมีปัญหาอะไรในการทำงานบ้างไหมคืออาชีพเนี่ย
มีค่ะมีมีปัญหา บางทีมันก็มากน้อยแล้วแต่ เคสไป
ยกตัวอย่างได้ไหมคือสมมุติว่าปัญหากับลูกค้าทำตัวแย่เนี่ยมีไหม
เอ้าแม่ค้าเมื่อกี้ฉันก็ให้สองร้อยแล้วทำไมไม่ขายให้ฉันล่ะ
ที่ที่เคยโดนจนเหนื่อยก็คือลูกค้าไม่ยอมจ่ายเงินค่ะคืองาน co-op อ่ะมันต้องทำก่อนเพื่อจับเวลาแล้วเราถึงจะมาสรุปยอดให้ลูกค้าได้ทีเนี้ยพอด้วยความที่ให้ลูกค้าจ่ายทีหลังอ่ะมันจะมีความเสี่ยงที่ลูกค้าไม่จ่ายบ้าง
พูดง่ายๆก็คือโดนโดนบิดอะไรประมาณนี้
หายบ้าง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อ๋อโอเคโอ้เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนี่ก็คือแบบเราก็ตกลงอะไรกันเสร็จปุ๊บแล้วก็เล่นกันไปก่อนใช่ไหมแล้วก็มาจะมาจับเวลากันมาคิดราคากันทีหลังในเรื่องของการทำงานคือ ทุกอาชีพมันก็จะมีไฟไฟในการทำงานใช่ไหมเราเคยที่แบบมีความรู้สึกแบบขี้เกียจหรือแบบหมดไฟในการทำงานอะไรประมาณนี้ป่ะ
มีค่ะมีมันมันจะมีเป็นบางช่วงที่แบบว่า เราเหนื่อยจากหลายๆเรื่องแล้วแบบ ไม่ได้หยุดเลยแล้วรับงานอีกก็คือเหมือนมันจะเล่นเกมก็จริงนะคะแต่ด้วยความที่เราอะ อยู่กับลูกค้าเราก็ต้องคอย entertain ลูกค้าแล้วพลังงานเราก็แบบว่า <laughs> จากที่ติดลบอยู่แล้วอะมันก็จะลบไปอีก
อืม อ๋อก็คือ energy อ่ะคือ energy ตัวเองมันก็ต้องใช้นะในการ entertain จริงๆก็เหนื่อยมากนะผมพอจะเข้าใจอยู่งาน entertain อะไรอย่างนี้เออคิดว่าอยากจะทำไปถึงตอนไหนล่ะครับ
อ่าอันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันค่ะก็แค่ทำไปเรื่อย
อ๋อก็คือไม่ซีเรียสทำไปเรื่อย ก็คือมันมันเหมือนแบบตามอารมณ์เราด้วยใช่ไหม
ๆใช่ ใช่ค่ะ
ได้อะไรกับอาชีพนี้มั่งเหรอนอกจาก นอกนอกจากเรื่องของเงินอะแบบอาจจะเป็นความสนุกความหรือว่าสังคมใหม่ๆได้เจอพบปะคนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อ่ามีมีตามที่มันเป็นเกมที่เราชอบเล่นอยู่แล้วเนาะมันก็แบบเออได้ความสนุกบ้างในบางครั้งถึงบางครั้งมันจะเหนื่อยแต่ก็แบบเราชอบเล่นเกมนี้อยู่แล้วอะได้เจอเพื่อนใหม่ตั้งเยอะตั้งแยะเลยบางทีบางร้านเขาก็จะมี ลูกทีมมีแอดมินมีพวกเนี้ยคอยอยู่ร้านด้วยกันช่วยรับงานด้วยกันก็แบบรู้จักเพื่อนมากขึ้น
ก็คือได้เจอสังคมใหม่ๆนั่นแหละแล้วก็ได้พูดคุยกับคนใหม่ๆด้วยอะไรที่เข้ามาก็ถือว่าดีนะที่ได้แบบทำ เหมือนอาชีพที่แบบเราสนุกไปกับมันด้วยอะไรประมาณนี้อืมอยากบอกอะไรกับคนที่สนใจอยากจะทำอาชีพนี้ไหม
อาชีพนี้เหมือนเหมือนจะง่ายนะคะแต่ว่าการจะเปิดร้านอ่ะมันค่อนข้างเหนื่อยเพราะเราต้องแบบเรียนรู้หลายๆอย่างทั้งเรื่องราคาทั้ง เรื่องคัดคนเข้าร้านที่แบบว่ามาเป็นลูกทีมมาเป็นผู้ช่วยเรา จากที่เราสังเกตมาด้วยความที่บางทีอ่ะร้านมันเปิดจะเปิดก็เปิดได้ง่ายๆเลยแต่มันอยู่ที่ว่าเปิดแล้วอ่ะร้านจะอยู่รอดไหมถ้าไม่มีลูกค้าเลยก็อย่าท้อก็พยายามหาลูกค้าไปเรื่อยๆวันหนึ่งเดี๋ยวลูกค้าก็จะมาหาเราเอง
สำหรับคำถามก็มีประมาณแค่นี้ครับต้องขอบคุณมัมหมี่มากเลยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์กับพวกเราขอบคุณมากเลยนะครับ
เช่นกันค่ะขอบคุณที่ค่ะ
ครับ คำถามช่วงพิเศษนะครับก็คือเป็นช่วงที่เราจะเหมือนว่ามาถามกันหลังจากสัมภาษณ์เสร็จแล้วคำถามมีอยู่ว่าเออเคยรู้สึกแบบรู้สึกดีกับลูกค้าแบบอยากจะทำความรู้จักกับลูกค้าเพิ่มเติมหลังจากแบบหลังงานอะไรนี้เคยมีไหมครับไม่ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสน่หาก็ได้อาจจะเป็นแบบอยากจะเป็นเพื่อนกันอะไรประมาณนี้
มีค่ะมีมีลูกค้าหลายคนเลยที่แบบว่าเอ้ยเวลาเราไป co-op กับเขาอะคือเขาคุยแล้วน่ารักดีแบบคือน่าน่าคุยด้วยแต่ว่าบางทีด้วยความที่ลูกค้าเนาะเราก็ไม่อยากก้าวก่ายอะไรกับเขาเยอะ